ครับ มาพบก็อีกลูกเลยครับ มาหน่วยลาวหน่วยมือกูไม่พบ มัน ลาว อะไรว่าปบปันไม้ได้ที่ว่ามันดังๆมั่งไม้นะ จุ่มแล้วจุ่มต่อไป มากันจี้คนครับ จุ่มกันต่อไป ไม่ปบเลย แล้ววิวไปก้นครับวิวช่วยๆ ก็ช่วยๆมา มันก็ซ้ำน้อยครับ ก็เดินจุ่มไปเรื่อยๆเลย เออมันปบมั่งไม้แบบนั้น ธรรมชาติกันด้วย ก็ได้ก็มันดูดี ลงวิวไว้เลยนี่ เออเพื่อปบไม้ดังมั่ง นี่ครับก็หน่อยนู้ อืมมันนะพุ่นถูไม้เลย เออถ้าต้านเตะก็ทำน้อยก็ดูดีเหมือน วัดกระบี่ ตรงตอมอย่างวัดกระบี่ครับ ต่อไปครับต่อไป พบปบกล้วยดัง ไม่มีเลยครับ ปบแต่พลู พลูโก้ไม้อยู่แบบนั้น ต่อไปครับต่อไป ผม มือจะมักเล่นกับ ใต้แบบ ก็ดูก็จุ่มกัน เออวันนี้ไม้ดังมันดังอยู่ เพื่อปบรักตน แต่กันลายปันนี้กันลุยเม็ดมันปุ่ม ไม่กี่วัดนะผมไปท่ายน้ำตกให้ดู น้ำตกโรนน้ำตก บางเตี้ยวน้ำตก ไล่น้ำตกกันกับเกาอี เป็นง่ายเลยครับ โก้ปูนครับ ด้วยมีตำมีไรรอยครับ อูร่าขนาดเนียน มันเรา ดูใจได้ไหมไม่อูร่านี่ มันทำกับ อืมทำ ไปหาปักหัวคนตามคุณเดินไปตะนู่นแล้ว ดังทักตนตะปะ พบด้วยครับ ผมทำคลิปออกมาให้เล่นตัวเหนืองนะครับ อืม มีน้ำยศลง จะอินโก้ จุ่มกันต่อไป จุ่มอยู่กันก่อน น่ายาครับไม่ดังมัน ง่ายหาย คนก็ว่ากันมา ปบตักต้นงำปลุกนะ ก้มจะช่วยกันวะ อืม จมธรรมชาติตุ้มความช่วยงามของเขาไปก่อน ห้าไม้ดังไม่พบอยู่ วังจะปบ กุ้งจะปบทักต้นครับ ธรรมชาติไปก่อน นี่นะก็ทำนุ่ย โบจ้า อย่าเดินเร็วแรงเลย ปบมังไหม เนี่ยไปเรื่อยๆตา อย่าเก็บแรง นายทหารปนีบ้านเราลุยมันกับ แต่ต้องการจุนใจของก็มาโบ คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับส่งไปให้ ในมุมนี้จัดด้วยครับ อยู่ที่ตัดแต่ก้นมันเหมือนก้นครับ มันเหมือนก้น ก้นตก หลายวันเลยไม่ได้ตัดยางเลย จุ่มมันต่อไป เพื่อปกตักต้น ดังไม้ดูนะ อย่าแก็บเดินแรงแล้ว ดังเรื่องเรื่องกันนี้ลุยกับมันดู กุ้มกลองไม่ไก่ปิ้นอยู่ที่ดิ จ้า ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเพื่อปกต้น มากันก่อน ปบบอกกันเว้ย เป็นยินเข้าเป็นครับ เนี่ยผมขึ้นไปเลยต้นนู้น นู่นต้น ต้นนั้น มันไหลไหลดีจ้า ขึ้นไปเลย ขึ้นยา หลายถ้วยต้นนี้หลายถ้วย ขึ้นไปเลยก่อน มันเป็นลายมันตื้อ สวยมากตึงวะ อ่ะ เนี่ยก็นี่มันทุ่ง เหงาไปนะ นี่ตรงนี้ อืม โอ้ร่า โอ้ร่า สวัสดีครับ นี่ก็มาที่กุน เขาทำหน่วย มาก็ตามที่คนครับ อ้าว พันไม้ ที่เขาฮิตอิตครับ แต่มากันเป็นโจบุงยังไม่ปอบตี้ครับ ก็ต่อไปครับ จ้ายังไม่ปอบตี้นี่ ช่วยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปบเร็วครับปบเร็วปบกล้องมั่งเลยครับ ไหนด้วยจ้ะ ลุ้นจ้ะ รับไปเดียว รับไปใต้ทีก่อน ไปเดียว คุมตานี้ เอ๊ะนั่น ช่วยใต้นะ อะไรมัน นี่ปกคงดีเดียว ช่วยนะ นี่ไงในคลิปนู้นมันอยู่แบบนี้นะ ช่วยช่วยช่วย เปิดได้เปิดในตัวเลยนะ ช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวกดลบเหมา ก็ป่ายไว้นะ
ตัวถ้าไม่ได้พ้นมันอ่อนเมื่อในดอกตัวอันนี้เหรอ
อ๋อมันกีดนี่นะ
อืม เยอะ
อืม โอ้ช่วยจริง อยู่ว่างยินมันนี่เลย หัวจ้าจันบึ้นนู้
ไม่ช่วย
ไอ้ไอ้จวนกันนะ ไอ้ที่ว่ามันกลางหลังนู้นยัง ลงเหรอ ก็ว่าเป็นธรรมชาติอยู่งี้นั่นนะ ไม่ต้องงงไปกระบอกว่าถึงมันตาย
มันไอ้ ไอ้ไก่เนื้อต้นมันอ่อน
เอ๊ะ มันจากราตรงกับพุ่นที กลุ่มตัดนี้นะ ไม่ไม่โป้ ฮะ โอมาตา ตาโอมาได้ก็โอมา เพื่อได้ได้มั้ง มันไม่เห็นไอ้แบบว่าเหมือน ไอ้นู้นเลยจ้าลงดิ เออกา อะไรก็ ที่บันโดอยู่ที่บันโดหมา พญาจงอางนั่น แล้วมันมีเจ้าเหมือนมีเหมือนพญาจงอางมั้งมันกินได้นะ แต่นี่มันไม่เห็นเลยมันมีแต่โรราอย่างเดียว ว่าลงไปเลยตะโก้ดินตะนู่นเลยอิดปีเกี้ยว เออตั้มไปตัน เออมันตัน เพื่อมันมันเป็นดินนั่น พี่เกี่ยวมาไอ้นั่นเดียว ไอ้ที่ว่าเน็บอยู่ที่ไอ้นั่นเดียว
นี่ไอ้จูนี่
เออ
อะไรไล่มันช่วยๆกันเดียว
อืมเขาได้
ไล่ไล่มันอะไร ไอ้ไอ้ หัวใจหัวตื้อไอ้
อืม
ช่วย เยอะสุดนู้น ล่างไล่ไล่
เบนๆมันตัวปลอน
งั้นงั้น
นี่อย่างนี้ก็ลุย
มันหัวโปรผมบอก
ไม้มันเป็นลายลายมี มันก็ไกลๆบุนู้ที่เราได้นะ มันพุ่มหวาน
ทีนี้ไม่ทุ่งมือเก็บ
เก็บด้วยบางที
อืม
นี่เลยก็ดูไม่ดู
นี่กับดังไหมกับ
ทีที่ครับ
นี่ก็ไกลๆดังเหมือนกัน
นี่มันลายว่าเพื่อนเลย
เออ
นี่ไม่เราเคยมาคุดนี่คุดไอ้โรคุดไอ้ไรทิ้งนะ
กุดอันนี้
มามาคุดไอ้คุดมาคุดไหน
น่าว่ามันไหลกันนัดอันนี้น่าว่า
อืม
มันกูกัน อุ้ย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 อย่าไปโยก ก้องใกล้กับพี่เกี้ยวนี่เป็น
เขาลงนะ
ลอยปานนั้น วัวอะไรก็ว่าวัวโปร
ไม่ใช่ปันนี้มีตัวต้น
นี่นี่ลายไม่ใช่มันเป็นต้นซื้อมัน
ไม่ใช่ว่าโปร
หืม
ว่าโปรไม้แล้ว
ไม่ใช่
ใจ
ไอ้วันคุ้มมัน
อืม
เนื้อ
เออมันอยู่ไกลๆวันกุ้มตีบ้านนั่นจ้ะ
คุดมั่งจ้าคุดปือจ้า
คุณเอาไปรักตามพี่โกด
เฮ้ยช่วย
เฮ้ย ที่ที่จ้ะเออ เนี่ยมันเป็นที่นี้กัน
ไม่เป็นไร
อยู่เอ๋ตาเป๊ะมันเหรอ มันรักตามที่กุ้มได้ได้ทั่วไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวมั้ง สาแกเลี้ยว เลี้ยมนี่นะจ๊ะ